สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับโค้ชเท่งวิเคราะห์บอลนะครับวันนี้ผมก็จะหยิบมา สาม คู่หลักๆนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเรามาเริ่มที่ฟุตบอลคู่แรกกันก่อนเลยครับระหว่างสเปอร์พบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในลีกคาราบาวครับนะครับเออของกุนซืออังเก้ปอนเตคูกลูเพิ่งจะบุกถล่มเอาชนะเซาแซมตันไป ห้า ประตูต่อศูนย์ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกคงยังไม่มีชื่อเบนตากู ซึ่งติดโทษแบนดาวอยู่เดิมเช่นเดียวกันกับเดวิดโรเมโลโอโดเบฟานเดเฟนไมกี้มัวริชาริซอนและวิคาริโอเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดีคาดว่าสเปอร์เตรียมวางหมากในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีเบนเนนจอห์นสันโดมินิกโซเลกี้กับซอนมึงมีนเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์และใช้อีฟบิซูมาปักหลักคุมจังหวะจากแดนกลางตามระเบียบส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของกุนซือลูเบนอาโมริมเพิ่งจะบุกเอาชนะแมนซิตี้ไป สอง ประตูต่อหนึ่งในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสังเวียนไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเข้ามาเว้นเสียจากลุคชอวิงแบ็กตัวตึงที่เดี้ยงยาวอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้นส่วนพวกเมสันเมาส์จอห์นนี่อีเวนกับยุสเชมัสลาอุยต้องรอเช็คความฟิตจนถึงวินาทีสุดท้ายคาดว่าอาโมริมเตรียมจัดทัพในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยมีโจชัวออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายและใช้โมเดลเฟนาเดสกับแอนโทนีควงคู่สร้างสรรค์เกมลุกอยู่ด้านหลังขณะที่คาเซมิโลกับคอบบี้ไมนูปักหลักคุมเชิงจากแดนกลางตามสู่ส่วนคู่ที่สองผมจะหยิบฟุตบอลโคปาอิตาเลียระหว่างอินเตอร์มิลานพบอูดิเนเซ่เจ้าบ้านทัพงูใหญ่ของอินเตอร์มิลานของกุนซือซิโมเน่อินซากิสภาพความพร้อมของทีมวันนี้จะขาดผู้เล่นอย่างบาวาฟาเซโกอาแชบี้ที่ยังคงบาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สาม ห้า สอง ตามถนัดแต่แน่นอนว่าจะต้องมีการ rotation ผู้เล่นอยู่แล้วแข้งหลักอย่างบาเลล่าซันฮาโนลูมาเคตยาดิมาโกตูรามและมาติเนสจะได้พักในเกมนี้ส่วนผู้เล่นอย่างอัลลานี่ฟาเตซี่ออกุตโตอานาโตวิกและกอเลอาพร้อมลงบู๊ในเกมนี้ทางฝั่งของผู้มาเยือนอูดิเนเซ่ของกุนซือคอสตาลุยอิวสภาพความพร้อมของทีมวันนี้จะขาดซานตี้ล็อบลินที่ได้รับบาดเจ็บต้นขาในเกมลีกที่พ่ายต่อนาโปลีเป็นหนึ่งประตูต่อสามในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้กองกลางชาวสโลวีเนียต้องพักรักษาตัวร่วมกันกับออยเออร์ซาลากามาตินปาเยโลคีแนนเดวิดและมาดูกาโอเคเยด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สาม ห้า สอง แดนกลางจะวางเอสเปอร์คาสตอมเยลเกนแอคเคเลนคัมและอาตูอันตาคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนสองหัวหอกในแดนหน้าอย่างลอเรนโซ ลุกกาและอิเกบาโบลงบู๊ในเกมนี้มาดูคู่สุดท้ายกันนะครับในลีกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกระหว่างเชลซีพบแซมรักโลเวอร์เชลซีของกุนซือวินเซนเซอร์มาเลสกาเพิ่งจะเปิดหลังเอาชนะเบนฟอร์ดไปสองประตูต่อหนึ่งในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามจะไม่สามารถใช้งานมีไคโลมุดลินที่โดนแบนจากกรณีตรวจสารกระตุ้นไม่ผ่านเช่นเดียวกันกับโอมารีแคลรี่แมนลิสเจมและเวลลี่โฟฟานานสามแข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดียกแพ้คาดว่ามาเลสกาเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีมาร์กิยูออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และใช้ไทลิกจอนคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกรูกับชาวเฟรกเปิดสามประสานกลางลุกคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบ ส่วนอย่างทีมเยือนโลเวอร์ของกุนซือสตีเฟนเบลลี่เพิ่งจะเปิดหลังเอาชนะโบลักบานยาลูก้าสามประตูต่อศูนย์ในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกช่วงกลางสัปดาห์ที่แล้ว ส่วนความพร้อมของทีมก่อนลงสังเวียนไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่ม นอกเสียจากลอลอรี่เอฟนี่ตัวลุกจอมเก๋าวัย สามสิบห้า ปี ซึ่งเดี้ยงยาวอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้น ขณะที่ขุนกำลังอีกรายอื่นๆ อยู่กันครบถ้วน คาดว่าเบลลี่เตรียมจัดทัพในระบบ สาม ห้า สอง โดยมีฟาลูเกีย เคนนี่ควงคู่ล่าตะข่ายในแดนหน้าและใช้มาคุสพลูปักหลักคุมเชิงแดนกลางตามสูตร เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโค้ชเท่งวันนี้ ใครที่ได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีครับ ขอบคุณครับ